มา ไม่มีนะ
อืม
ตายไปได้เวียน เอาเฮ้ย ไม่จบอีกเหรอ
มีมี อุ้ยอุ้ยอุ้ยติดไอตัวติดสถานะ โอ้โหติดสองอัน
ไม่นะ
เรียบร้อยตายสนิท
ไม่นะ อย่าเป็นอย่างนั้น
ระวังแม่งปล่อยแดงๆติดสถานะนะครับ
มาแล้วว่าพูดปุ๊บก็มาปั๊บ เฮ้ย ยังตามมาอีกเหรอ โดนจนได้ แล้วโดน damage ซะแรงเลยอันนี้
ถ้าติดสถานะแก้โคตรเทียเลยต้องเก็บ artifact
อันนี้ไม่ให้ผมเก็บปรสิต1ตัวถึงจะหาย มารี cooldown ช้าลง2วิ หมายถึงใช้ดาบช้าลง2วิ ก็ไม่น่าเกลียดเท่าไหร่ ผมก็ไม่ค่อยได้ใช้แล้วล่ะดาบ ไม่แก้แม่งหรอก
โหแล้วแม่งมาโดนกับดัก ตรงนี้เลือดหมด
อะไรอีกอะ
กุญแจกุญแจ
กุญแจ ฝั่งนู้น ในห้องนี้ไม่มีอะไรให้เก็บเลยเหรอ
พี่เห็น
ข้างบนเหมือนเก็บได้
ผมเห็นเลือดอยู่ข้างบนน่ะ
ใช่ ขึ้นไง
ขึ้นยังไง
ให้กูสงสัยอีกแล้ว อ๋อ เจอแล้ว มาฮะ เฮ้ย มีคนเฝ้าระวังนะ
เฮ้ย อุ้ยไอตัวนี้ด้วย
ไอตัวติดสถานะอีกแล้วเหรอ
ตัวสถานะ อุ้ย
โดนแล้วมั้งเนี่ย
ติด เรียบร้อย เฮ้ยผมติดสถานะโคตรเกรียนเลย
แตกไปซะ อะไร
ห้ามกดอาวุธตรงอ่ะ
เดี๋ยวแป๊บนะ อ้าวได้ปืนโหดมาแล้ว แบบปืนผมเลย มันยิงเลเซอร์
สถาน
มันยิงเลเซอร์
ไม่สถานะผมแม่งโคตรเฮียเลย
ปืนผมยิงเลเซอร์ผมว่าดีกว่า ผมได้ปืนนี้มาแล้ว
เฮ้ยปืนโกง
เราไปทางไหนนะเราก็ต้องเปิดวาร์ปไปเออแต่เราขึ้นไปเก็บเลือดก่อน
เก็บเลือดก่อนนะ โหแล้วเม็ดอุด
ฝั่งขวาเป็น เลือดทั้งคู่แต่มันมีก้อนหัวม่วงอยู่
อันนี้มันแม็กเลือดครับ
ลูกเอามะนาวหรืออะไรปาใส่พ่อค้าที่ประกาศอยู่ข้างล่าง ไปกัน ไปไหนวะนะพุ่งไปไกลมาก
น่าจะกลับปากทาง
เพื่อ อะไรวะ
<laughs>
ไป
กลับไกลขนาดนี้เลย
อะไรวะเนี่ย ระวังโดนระวังโดนแดงๆระวังโดน มีคนมาดักรอมีเด็กช่างกลมาดักรออยู่ระวัง คนเดียวก็มาบอกว่า ยังมีประตูฟ้าอยู่ตรงนี้ ใช่ปะ มันอยู่ข้างบนหรือข้างล่างข้างบนเหรอ ประตูฟ้าข้างบน ห้องอะไรอ่ะเฮ้ยคืนชีพมา พอดีเลย6 อีเทอร์
อยู่ไหนผมหาทางไปไม่เจอ
ของซื้อคืนชีพแล้ว ตาย ไม่ใช่แบบตายแล้วเกิดใหม่หนึ่งครั้ง
อ๋อ ค่อยโล่งใจหน่อย
โอเค กันแตก ไปทางไหนต่อละนี่ดูแผนที่ก่อนแป๊บ ออกขวาไปเนาะ ออกขวาไป โอเคมีปฐมพยาบาลติดตัวไหมฮะเนี่ย
ไม่มีเลยครับ
โอ้โห
ตังก็ไม่มีเหมือนกัน
ตังก็ไม่มีด้วย แล้วขวาไปอีกเหรอไม่ใช่
แต่ว่ามีอีเทอร์เนี่ยผม
ตรงข้างหน้าตรงข้างหน้า
รออีเทอร์ซื้อเลือด
แต่ออกไปขวามันจะมีอ๋อประตูนั้นมันใช้กุญแจนี่นะ ต้องตรงขึ้นข้างหน้าอย่างเดียว
อ่าใช่ครับ
ขึ้นข้างหน้าอย่างเดียวไป
ต้องไปทางนี้หรือเปล่าครับ
เออเอาที่หายตรงขึ้นข้างหน้าผมก็บอกว่าเอ้ยอะไรวะ โอเคใช่ ทางไหนฮะทางนี้นะ ไม่มีใครดักรอดักตีนะ
อย่ามีเลยครับ
ไม่มีอะไรเก็บเลยก่อนเข้า หรือว่ามี ดูก่อนผมเหมือนจะมีนะ
มีอยู่ข้างบนนู้นนะครับ
ไปดูไหม
Everyone is overbearing and controlling, and I haven't even told a single person about. If they found out I was here, that we were talking.
ขึ้นไปแล้ว ขึ้นไปแล้ว ขึ้นไปเป็นปรสิตแน่เลยดูนะ
ปรสิต
น่าแล้ว แต่มันเพิ่มเลือดหรือเปล่าก็น่าคุ้มอยู่
เอ่อ
มัน drop ของออกจากตัวได้ไหมมันมีวิธีการ
ต้อง
drop ของออกจากตัวไหมฮะ
ไม่มีครับนอกจากกดใช้อย่างเดียว
แป๊บนึงนะผมมาดูช่อง item ก่อนแป๊บนึง drop ได้มั้ง หรือเปล่า
มันน่าจะ drop ไม่ได้นะ เพราะว่าเข้าเป็นในชุดแล้วมันกดอะไรไม่ได้แล้ว
อ๋อ ไม่กดเปิดแผนที่แล้วมาที่ item มันสามารถกดสามเหลี่ยมสามเหลี่ยมมันทำอะไรอ่ะ move <coughs> คืออะไรอ่ะ
อ๋อมันมูฟไปไอข้อมูลนะ
ไม่ได้หรอก ผมมีที่เพิ่มเลือดอยู่3อันน่ะ มีกระเป๋าเพิ่มเลือดใหญ่ 2อันกระเป๋าเพิ่มเลือดเล็ก1อันน่ะผมจะ
อ๋อ
drop ให้สักอันหนึ่ง
อ๋อไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมตายก็ชุบได้อยู่ดิ
เฮ้ เฮ้ ในนี้มันจะมีให้ซื้อของไหมอ่ะ เฮ้ยประตูแม่งน่ากลัวว่ะ อันนี้ น่าจะได้บวกบอลแล้วโอ้ยทิ้งปืนให้แล้วด้วยอย่างงี้ชัวร์ 100%
น่าจะบอส
เอาละน่าก็อย่างว่าไม่ยากเกินไปใช่ไหมงั้นก็น่าจะไหว
ไม่
มั้ง อย่ามั้งดิ
ไปครับ
1 2ไป ไปว่า โอ้ลึกจริง มาแล
อ่าฮะบอส
้ว มัน ไอ้นี่นี่ว่ะ คลาเคนนี่ว่ะ เฮ้ยอย่างนี้มันคาทูลูแล้ว หน้าตาเหมือนหอยทากเลยนะ อ๋อยิงเพื่อไอ้นี่
ต้องยิงเม็ดแดงๆเลย
ครับผมกำลังเล็งอยู่เฮ้ยอันสีม่วงโดนไม่ได้ ผมจะมองอันสีม่วงเดียวนะ ห้าม อย่างเดือด อันสีม่วงโดนไม่ได้โอเค อย่าโดนสีม่วงเป็นแดงๆเหลืออันนึง เป็นแดงๆอยู่ข้างบน
เรียบร้อยแตก
เรียบร้อยล่างหนึ่ง ล่างหนึ่งแตกไปแล้ว โอ้หลบวิ่งอยู่ไกลจัง โอ้โหฝ่ามือประทับ
ผมยืนอยู่ไกลๆอุ่นใจดี
จะได้มีรัศมีในการเบี่ยงตัวเนาะ
ใช่ใช่
เฮ้ยอย่าเลียงอะไรฉัน โว้ ปล่อยอะไรวะน่ะ
เฮ้ยบอสมันไม่ยิงผมเลยนะ
โอ้โห โอ้ใช่เล็งแต่ผมล้วน
ผมยืนอยู่ไกลๆเนี่ยไม่โดนอะไรเลย
ๆนี่ไงตบแม่งบอกตบแม่งเลยว่ะ โอเค
หลบเม็ดกระสุนอย่างเดียว
โอ้โหเป็นแผง ล่างสองไป เครื่องอะไรเครื่องอะไร โอ้โห
โอ้ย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 
ระวัง
เออแม่งหันมายิงผมเลย
มันอะไรวะเนี่ย โอ้โหเป็นแผงเลย
โห
โอ้โหปล่อยอะไรวะเนี่ย โอ้โหต้องโดนบ้างสักนัดเหรอวะ
โอ้ยโอ้ย แม่งปล่อยขนาดนี้
ปล่อยขนาดนี้โดนเถอะ ไอ้แม่ลูก ไอ้แม่ลูกเอ้ย
จะตายแล้วจะตายแล้ว
มันจะตายแล้วเราก็ด้วย ยิงนั่นยิงตุ่มเปิดก่อนโอเค เร็วใส่กระสุนสิเร็วตายซะ เย
เออ้
วู้
ก็โคตรง่ายตัวสุดท้าย
ยังเดือด ยังเดือดโอ้แต่มันปล่อยเยอะจริงนะ ปล่อยแบบเต็มหน้าจอไปหมดเลยอ่ะ
แล้วผมอยู่ไกลๆเห็นมีแต่กระสุนพุ่งไปทางนู้น
อืม ดีดีแหละให้มันเลี้ยงให้เลี้ยงกับผมมาดีแล้วเพราะว่าผมมีปฐมพยาบาลมาเยอะไงแต่ก็ใช้หมดแล้วล่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวข้างหลังมีนี่
มันมีเลือดตกตามทางเลยผมยิ่งเก็บเลย
อ๋อ คืออะไรอะ โถเอ้ย <laughs> รี skill รี skill เฉยๆไปโดดลงไปในรูนี้กัน โดดเลยนะ
อันโดดเลยครับ
โอเค
I will go there now, as you will.